รีวิวมิตซู M7 หลังถอดถังน้ำมันออก ครอบกรองอากาศ กรองอากาศ ท่อ โดยรวม หม้อน้ำไม่รั่ว เครื่องมีแรงอัด น้ำไม่เข้าท่อ น้ำไม่เข้ากรองอากาศ เครื่องน่าจะติด น้ำมันเครื่องยังแจ๋ว ดำปี๋สนิท น้ำไม่เข้า ภายนอกสภาพนี้ รอชมหลังล้างนะครับ ติดไม่ติด ลุ้นกันไปทีละหน่อยทีละนิด